เด้อ มื้อนี้มา เห็นว่ามากินมาทานนำคุณนิกร คุณพ่อนิกร <coughs> ลำเภา อายุ 57 ปีเนาะ ก็น่าจะอยู่ใน 56 พี่น้อง ซึ่งเป็นเจ้าของบริการกอไก่ภาพยนตร์พี่น้อง ถึงคุณพ่อนิกรสิจากพวกเฮาไป แต่ว่านะครับ บริการกอไก่ภาพยนตร์ ซึ่งตั้งอยู่บ้านผือโพด หมู่ที่ 2 ตำบลทุ่งศรีเมือง สุวรรณภูมิ ร้อยเอ็ด ก็ยังจะดำเนินต่อไป จะมีผู้สืบสาน มีผู้ต่อเติมไปเรื่อยๆ นะครับ คนที่จ้างบริการกอไก่แล้วนะครับผม บ่ต้องตกใจพี่น้องครับ บ่ต้องตกใจนะครับ ก็จะไปทำหน้าที่ฉายให้ท่าน และจะทำหน้าที่ไปเรื่อยๆ นะครับผม ถึงคุณพ่อนิกร ลำเภาสิจากพวกเฮาไปแล้วนะครับผม มื้อนี้กะเอิ้นว่ามากินมาทานเนาะ เพิ่นว่าทานนำผู้ตาย เอาข้าวห่อไปให้พี่น้อง แล้วก็บังสุกุล บังสุกุลไปให้นะครับผม เป็นว่าเป็นค่ารถค่าลานะครับผม นี่คือ 2,000 กล่อง ยามมื้อแลงพี่น้องก็สิมีการสวดพระอภิธรรม เฮามาฟังสวดพี่น้อง เรามาฟังสวด เฮาบ่ได้มาสวดนะครับผม เฮามาฟังสวด เฮาบ่ได้มาสวดนะครับผม ตามหลักก็คือเฮามาฟังพระเป็นผู้สวดนะครับผม นี่แหละครับพี่น้อง เพิ่นว่าไปบ่กลับ หลับบ่ฟื้น ตื่นบ่มี หนีบ่พ้น ก็คือความตายนี่แหละนะครับผม ทุกคนนี่ก็ต้องตายหมดพี่น้องนะครับผม แต่ว่าจะตายช้าตายเร็ว จะตายในลักษณะไหนพี่น้องนะครับผม บ่มีผู้ใดอยู่ค้ำฟ้านะครับผมนะ เด้อ ก็ขอให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อนิกร ลำเภาไปสู่สุคติ ไปขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า ให้ไปเป็นเจ้าของบริการหนังอันยิ่งใหญ่นะครับ กอไก่ภาพยนตร์จะยังอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ของน้อง พ่อใหญ่โสดเนาะ ในฐานะผู้ที่ให้การส่งเสริมและสนับสนุน เคยโปรโมท เคยช่วยเหลือหลายด้านหลายทาง ทางก็สิบ่ลืมเด้อนะ คุณพ่อนิกร พ่อใหญ่โสดก็ยังคิดนำว่าบริการกอไก่ต้องไปต่อนะครับ สาธุเด้อ ไปขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า นะครับผม พี่น้อง ผมบริการกอไก่ภาพยนตร์ พี่น้อง ก็ยังดำเนินต่อไปครับผม ยังดำเนินการต่อไป ซึ่งมีผู้จะสืบสาน มีผู้จะมาดำเนินทำงานต่อนะครับ บ่ได้หยุดพี่น้อง ที่มาจ้าง ที่จ้าง ที่สัญญาไว้แล้วเนาะครับผม จะยังทำธุรกรรม ทำธุรกิจ ฉายให้พี่น้องนะครับ กอไก่ภาพยนตร์ของคุณพ่อนิกร นะครับผม คุณพ่อนิกร ลำเภาจะยังดำเนินการไปเรื่อยๆ นะครับผม นี่คือ ณ วันนี้วันที่ 29 ตุลา 2567 คุณพ่อนิกรสิ้นหรือว่าเสียชีวิต ณ เมื่อวานเนาะ วันที่ 28 ตุลา 2567 นะครับผม กะขอบคุณพี่น้องคู่หม่องคู่บ่อน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณผู้ที่ว่าจ้างบริการกอไก่ทั่วทุกอำเภอ สุวรรณภูมิ อำเภอโพนทราย และหลายๆ อำเภอนะครับ ขอบคุณผู้ที่มาร่วมเป็นกำลังแรงใจนะครับ ส่วนว่านะครับ มื้อใดสิส่งดวงวิญญาณ ส่งสการนะครับ ผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องครับได้ทราบได้ฮู้อีกครั้งต่อไปนะครับผม ครับ